ผีปอบหวีดสยอง เสียงหวีดร้องแหลมสูง ดังก้องกังวาน ไปทั่วท้องทุ่งนา สะท้อนกึกก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆ จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานตอนใต้ ผู้คนต่างตกตะลึงขนลุกด้วยความหวาดกลัว รู้ดีว่าเสียงหวีดร้องนั้นมาจาก ผีปอบ หญิงสาวร่างผอมแห้งผมยาวที่อาศัยอยู่เพียงลำพังใน กระท่อมปลายนา ลุงคำ ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจรวมกลุ่มชาวบ้าน เพื่อหาทางกำจัดผีปอบ ด้วยความโกรธแค้น และความหวาดกลัว ชาวบ้านต่างคว้าอาวุธมีดพร้า ไม้ตะพด มุ่งหน้าไปยังกระท่อมปลายนา บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอึดอัด เสียงกิ่งไม้ลั่นดังกึกก้อง เสียงแมลงร้องระงม ท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดมิด ไร้แสงดาว ชาวบ้านค่อยๆย่องเข้าใกล้กระท่อม สายตาจดจ้องไปที่ประตูไม้ผุพัง ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง ประตูกระท่อมเปิดออก เผยให้เห็นร่างเงาของหญิงสาวผมยาวยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืด ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาสีแดงฉานแยกเขี้ยวใหญ่แหลมคม ชาวบ้านกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวต่างถอยหลังด้วยความสยดสยองลุงคำรวบรวมความกล้าตะโกนบอกให้ผีปอบออกไปจากหมู่บ้าน แต่หญิงสาวกลับยิ้มเยาะ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องสะท้อนไปทั่วทุ่งนา การต่อสู้เริ่มขึ้นชาวบ้านต่างรุมล้อมโจมตีผีปอบด้วยอาวุธมีดพระเสียงกรีดร้องโหยหวนดังระงม เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว แต่ผีปอบกลับมีพลังมหาศาล เธอหลบหลีกการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่วฟาดฟันชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บหลายคน ลุงคำเห็นท่าไม่ดีตัดสินใจใช้ พระสมเด็จวัดระฆัง ของขลังประจำตระกูลเหรียญสมเด็จวัดระฆังแผ่ลอยขึ้นกลางอากาศ เปล่งแสงสว่างจ้าวาบ มุ่งตรงไปที่ผีปอบเสียงร้องโหยหวนของผีปอบดังก้องกังวานร่างกายของเธอบิดตัวด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดผีปอบก็พ่ายแพ้ร่างของเธอล้มลงแสงสว่างจากเหรียญพระขุนแผนค่อยๆมาลายหายไปเสียงหวีดร้องเงียบงันเหลือเพียงความเงียบสงัดที่ปกคลุมทุ่งนา ชาวบ้านต่างดีใจที่ได้กำจัดผีปอบร้ายแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ยังคงฝังอยู่ในใจของพวกเขาเสียงหวีดร้องสยองขวัญยังคงก้องอยู่ในความทรงจำเป็นเครื่องเตือนถึงความน่ากลัวของผีปอบและความกล้าหาญของชาวบ้านที่ต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านของพวกเขา นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำนานผีปอบในภาคอีสาน ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเกี่ยวกับผีปอบที่รอการบอกเล่า เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอีสานที่มีความผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งลี้ลับ หวังว่านิยายเรื่องนี้จะสร้างความตื่นเต้นแอนความหวาดกลัวให้กับผู้อ่านและเป็นการสืบสานตำนานต่อไป